แสงดาวสวยนิดนึงหญิงสาวที่ควรจะมีความสุขที่สุดป่วยเป็นโรคลููคีเมระยะสุดท้ายหมอบอกว่าจธอมีชีวิตอยู่ได้แค่หกสิวันเท่านั้นวันแรกที่เธอรู้เธอบอกเลิกกับศรัทธาชายหนุ่มที่เธอรักทำไมคุณทำกับแย่อย่างนี้แย่ผิดหวังนี้ตัวคุณ ในยามที่ชีวิตต้องเผชิญความยากลำบากสิ่งที่คนเราต้องการคืออะไรสวยนิดนึงเซ็กซี่ าขาดเธอไปสักคนฉันจะทนอยู่อย่างไรไม่รู้จริงๆแทนแต่คุณไม่เคยให้คุณแทนเจเลยเอาไร่า่มฮ่าฮ่าม่าฮ่า่าฮ่าฮ่า่ โอเคดีได้ดีแล้วจำได้แล้วจำได้แล้ว